ร้อยเรื่องเมืองไทย
กรุงเทพพระมหานคร สร้างบนพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยชัยภูมิแบบนาคนาม ใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแนวปราการเมือง ขุดคูคลองรอบและเครือข่ายภายใน กลายสภาพเป็นนาวานคร จำลองภาพเมืองแห่งองค์อมรินทราธิราชบนพื้นพิภพ ธรรมเนียมการสร้างนครแต่โบราณ กำหนดศูนย์กลางสำคัญคือพระบรมมหาราชวัง อันเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ โดยหมายให้พระมหาปราสาทคือสัญลักษณ์เขาพระสุเมรุ ที่ประทับของเทพผู้ทรงอวตารลงมาปกครองมนุษย์ แต่ด้วยพระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นพุทธมามกะ จึงทรงให้สร้างพระอารามเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสร้างพระบรมมหาราชวังเป็นศูนย์กลางด้านการปกครองแผ่นดิน แล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในฐานะศูนย์กลางศรัทธาของพระนครและราชอาณาจักร ขณะเดียวกันก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรทุกเชื้อชาติศาสนา พระราชทานที่ดินและพระราชทรัพย์ และทรงมีพระบรมราชานุญาตให้สร้างโบสถ์ มัสยิด ศาลเจ้า เป็นสถานแห่งศรัทธาสำหรับประกอบศาสนกิจ ของศาสนิกชนที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ชนต่างชาติต่างศาสนาเข้ามาตั้งหลักแหล่งรอบศาสนสถาน เกิดชุมชน ย่าน สืบทอดความหลากหลายทางวัฒนธรรม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระราชขันติธรรมแห่งพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาล กรุงเทพมหานคร นคราขององค์อมรินทร์ จึงเป็นเมืองที่เปิดรับผู้คนทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัย สร้างชุมชน ประกอบอาชีพ ทำรงศรัทธาความเชื่อ สืบสานวัฒนธรรมอันหลากหลาย ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรือง และการผสมผสานทางสังคมวัฒนธรรมที่ปรากฏสืบเนื่องต่อมา
ร้อยเรื่องเมืองไทย